สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่าย วันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณวันที่สองมาดูวันที่หนึ่งก่อนนะคะ เด่นรอบเช้าจะให้แปดและเจ็ดเด่นรอบบ่ายจะให้สองและหนึ่งวันนี้มาคู่ตัวเด่นนะคะ รอบเช้าบนมาห้าห้าหนึ่งนะคะล่างสองแปด เด่นมาเด่นมาแปดนะคะเข้าคู่สองแปดแปดสองค่ะ เด่นบ่ายนะคะจะให้สองและหนึ่งบนมาหกสี่สี่ล่างสองหนึ่ง นะคะพี่น้องคะประมาณนี้ค่ะเรามาต่อนะคะวันที่สองนะคะ วันที่สองนะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะหนึ่งนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งสองค่ะศูนย์นะคะพี่น้องคะศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดนะคะพี่น้องคะประมาณนี้ค่ะ เด่นบ่ายนะคะเด่นบ่ายอยู่ที่ เจ็ดและหกค่ะ เจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ หกนะคะหกหนึ่ง หกศูนย์ หกสี่ หกสอง หกหนึ่ง หกแปดค่ะ ประมาณนี้นะคะน้องชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามได้เลยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเช่นเคยนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดหกนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ศูนย์ก็ศูนย์เจ็ดศูนย์หกนะคะพี่น้อง เจ็ดด้านล่างนะคะเจ็ดด้านบนนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหก หกนะคะหกหนึ่งหกศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้นะคะชอบก็ตามได้เลยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ